บิ๊กโจ๊กฮึ่ม คนจะโกหกเมื่อทำผิด ตำรวจให้การไม่ตรงกัน ซัดไปเดินตามหลังทำไม ความคืบหน้าคดีกำนันนกนครปฐมหรือนายประวินจันทร์คล้าย และมือปืนลูกน้องคนสนิทหนองท่าผา นายธนชัยมันมาก ที่ล่าสุดถูกวิสามัญไปแล้ว ซึ่งวันที่ แปด กันยายน หกหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร เปิดเผยว่าคดีแบ่งสามส่วนคือ ส่วนแรกเป็นคดียิงตำรวจทางหลวงโดยผบตร สั่งโอนคดีให้กองปราบปราม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและยุติธรรม โดยผบชก.จะเป็นผู้ กำกับดูแลในการรวบรวมข้อมูลในสำนวน ส่วนที่สองคือ คดีวิสามัญหนองท่าผา จะเป็นหน้าที่ของตำรวจภูธรภาคเจ็ด และส่วนที่สาม คดีที่ ภาคจังหวัดนครปฐม กรณีตำรวจกระทำผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งวันนี้จะสอบปากคำแม่บ้านเจ้าของร้านโต๊ะจีน และวันที่ เก้า กันยายนจะสอบปากคำตำรวจ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นาย ที่อยู่ขณะเกิดเหตุ และตำรวจที่อยู่ภายนอกงานอีก หกถึงเจ็ด นาย เพื่อสืบหาว่าใครเป็นผู้สั่งการให้ยิง ก่อนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นอกจากนี้ตำรวจกำลังขอหมายค้น เพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจของกำนันนก เบื้องต้นยังไม่พบเรื่องยาเสพติดและการพนัน แต่คาดว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงกับธุรกิจรถบรรทุก เพราะตำรวจหลายนายนอกพื้นที่ แม้กระทั่งผู้กำกับสน.พญาไทที่เคยสังกัดตำรวจทางหลวงก็เข้าไปร่วมงานเลี้ยงด้วย นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้ซักถามตำรวจบางนายแล้ว พบว่าให้การไม่ตรงกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์จะโกหกเมื่อทำผิด หากจับได้ว่าทำผิดก็ต้องดำเนินคดี เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ แต่หากเรื่องนี้ตำรวจไม่รู้เห็นและไม่เกี่ยวข้อง ก็จะไม่เกิดขึ้นแต่แรก ย้ำว่ากำนันนกไม่มีทางหลุดรอดคดีแน่นอน พร้อมสั่งคัดค้านการประกันตัว